คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับอยู่กับผม HotspringCat ครับผมกับเกม Ni no Kuni ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเซตอุปกรณ์ครับผมนะเพื่อช่วยทำให้เราสามารถตีศัตรูครับผมหรือตีบอสครับผมนะได้ง่ายขึ้นนะครับผมและทำให้พวกเรามี damage เยอะขึ้นแน่นอนนะครับอ่ะ อย่างแรกเลยครับผมนะเราทราบกันดีอยู่แล้วครับผมว่าเกมนี้ระบบแพ้ธาตุครับผมต้องบอกว่าโหดนะครับผมนะคือ damage ที่มีการแพ้ธาตุเนี่ยคือสูงมากเลยนะครับอย่างที่อาวุธบางอย่างครับผมนะที่อย่างเช่นที่บอกครับผมนะพลังโจมตีห้าร้อยกว่าใช่ไหมแพ้ธาตุครับผมบวกพลังโจมตีธาตุครับผมเกือบจะเท่ากับพลังโจมตีหลักเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าหากเราครับผมนะมีอาวุธที่โจมตีธาตุครับผมนะดีมากขึ้นหรือตีชนะธาตุครับผมมันจะเป็นหนึ่งสำคัญครับผมในการที่เราจะทำการเคลียร์บอสครับผมหรือเคลียร์ศัตรูได้ง่ายขึ้นนะครับดังนั้นอ่ะและทำยังไงล่ะครับผมนะพี่จะสามารถ boost damage ครับผมตัวส่วนนี้ได้ง่ายขึ้นแน่นอนครับผมการเซตอุปกรณ์นะครับผมนะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับอ่ะอย่างเช่นตอนนี้ครับผมนะ ผมเริ่มสมมตินะครับผมนะผมตีมอนธาตุไฟใช่ไหมครับผมนะธาตุไฟครับผมเราก็ทราบพอดีแพ้อะไรครับผมแพ้ธาตุน้ำนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยหากเราครับผมเซต Imagine เป็นเซตธาตุน้ำล้วนนะครับผมนะมันเป็นอะไรที่ทำให้ได้ง่ายขึ้นครับผมทำไมต้องเซต Imagine เป็นธาตุน้ำล้วนนะครับผมนะอ่ะมาดูในเรื่องนี้นะครับ อันนี้คือในส่วนของ buff ของ Imagine ครับผมที่เราจะได้มานะครับผมนะอ่ะตัวแรกครับผมนะตัวสีดาวผมนะครับผมเพิ่มปริมาณ damage ธาตุน้ำใช่ไหมครับต่อมาครับผมปาวานครับผมเพิ่มพลังป้องกันธาตุไฟทำให้ผมอ่ะสู้กับธาตุไฟครับผมได้ง่ายขึ้นและก็ไม่เสียเลือดเยอะขึ้นนะครับ สามครับผมนะอันนี้เป็นสาย heal ครับผมฟื้นฟู เอช พี นะครับผมนะอันนี้ก็แน่นอนครับผมว่าจะมาคอยช่วย heal นะครับอ่ะซึ่งตรงส่วนนี้ต้องบอกว่าการเซต Imagine ตรงส่วนนี้เนี่ยมันต้องดูด้วยครับผมบางคนนี่ไม่จำเป็นต้องเป็นธาตุน้ำล้วนก็ได้ครับผมนะบางคนมี skill cooldown Imagine ตัวอื่นอ่ะอันนี้ก็แน่นอนว่าของดีนะครับนะดังนั้นเนี่ยการจะเซต Imagine ธาตุอะไรครับผมนะไม่จำเป็นต้องเป็นธาตุน้ำล้วนก็ได้แต่ต้องบอกเลยครับผมว่าการมีเซต Imagine ธาตุน้ำเนี่ยมันจะมี skill ครับผมในส่วนของการสร้างความเสียหายแก่ธาตุไฟค่อนข้างจะเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวว่างๆจะมาพูดครับผมในส่วนของ Imagine สามดาวเทพนะครับผมนะใครที่ไม่มี Imagine ดีๆครับผมนะประมาณว่าสุ่มไม่เจอสี่ดาวนะครับผมนะเราก็มี Imagine ครับผมแต่ละธาตุแต่ละธาตุผมมาใช้ได้นะครับดังนั้นต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้สี่ดาวเสมอไปนะครับผมนะสามดาวเทพๆก็มีดีเยอะนะครับอ่ะโอเคนะอันนี้ก็คือในส่วนของ Imagine ครับผมนะที่ผมเซตมาเป็นธาตุน้ำล้วนนะครับนะซึ่งแน่นอนว่ามันก็ช่วยในส่วนของการเพิ่ม damage ธาตุครับผมนะ damage ธาตุน้ำของเราเนี่ยได้เยอะนะครับผมนะเวลาเรามาตีธาตุไฟครับผมนะก็ช่วยได้เยอะครับผมนะมีคอยช่วย skill เพิ่มป้องกันธาตุไฟด้วยใช่ไหมก็ผมก็ไม่เสีย damage มากเกินไปนะครับอ่ะและอย่าลืมครับผมนะพอเซตปุ๊บนะครับผมนะเราสามารถเลือก Imagine ที่มาทำการเลือกโจมตีได้ครับผมนะในส่วนข้างล่างนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าตัวที่เราเลือกมาครับผมนะเราก็จะเลือกตัว คลิกขึ้นมาครับผมแค่เราคลิกตรงส่วนนี้เนี่ยตัวนั้นก็จะมาตีนะเพราะว่าพวกนี้ที่ถือออกมาจะออกมาใช้ skill นะครับผมนะพอ cooldown หมดปุ๊บเนี่ยเขาจะออกมาใช้ skill ปุ๊บนะครับผมแล้วเขาก็จากไปนะครับผมเนี่ยออกมาปุ๊บคอยช่วยฮิวเห็นไหมครับผมสังเกตเลยเขาจะออกมาคอยช่วยฮิวเรื่อยๆนะครับนะอ่ะ พอปาวานคุบ cooldown หมดปุ๊บนะครับผมเนี่ยเขาจะออกมาปุ๊บนะครับผมคอย buff ป้องกันนะครับผมธาตุไฟให้นะครับผมอ่ะแล้วสักพักหนึ่งครับผมพอตัวอ่าตัวของ ชื่ออะไรวะ อ่าตัวนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะออกมาคอยช่วยตีนะครับผมนะทีนี้ก็หมดเรียบร้อยครับผมเขาจะออกมาช่วยตีเรื่อยครับผมพอตัวไหน cooldown เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะออกมาใช้ skill นะครับอ่ะอันนี้ก็คือในส่วนของ Imagine ธาตุน้ำนะครับเวลาเราจะตีอะไรขึ้นมานะครับผมก็ตามนั้นนะและเช่นเดียวกันครับผมอาวุธนะครับผมนะหากเราสามารถเซตอาวุธครับผมเป็นธาตุน้ำล้วนได้นะครับผมก็เป็นอะไรที่ดีมากครับผมทำไมต้องเป็นอาวุธธาตุน้ำล้วนนะครับผมแน่นอนว่าเวลา cooldown ครบนะครับผมนะ skill gauge เต็มนี้ครบขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถใช้ ulti ธาตุได้นะครับผมนะเราคลิกตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็มีการใช้ ulti ธาตุออกมาตึ้มนะครับซึ่งถ้าเกิดเรามีธาตุอื่นเป็นธาตุน้ำด้วยเราก็สามารถไล่ ulti น้ำได้ไวขึ้นนะครับเนี่ย ปุ๊บนะครับผมอันนี้ก็เป็นธาตุไฟไงแต่ถ้าเกิดเราใช้ธาตุน้ำมันเป็นอะไรที่ดีมากถ้าเรามี ulti ธาตุน้ำสามอันนะครับผมสามอันก็เรียกว่าเวอร์ไปนะแต่ก็โอเคครับผมนะก็ถือว่า ทำอาวุธสามดาวกับสี่ดาวธรรมดากันละกันแล้วก็สี่ดาวแท้กันละกันนะครับผมนะประมาณสักสามอันนะครับน่ะเซตเป็นธาตุน้ำล้วนนะครับผมนะแค่นี้เราก็สามารถใช้ ulti ธาตุน้ำได้รัวๆการเคลียร์มอนก็จะไวขึ้นนะครับผมนะ เวลาเราไปลุยบอสใหญ่กันเลยขึ้นมาเนี่ยเราเก็บ ulti ธาตุน้ำครบสามอันปุ๊บเนี่ยลงมาปุ๊บใส่บอสตุ้มตุ้มตุ้มนะครับผมนะทำ damage ได้ดีมากนะครับผมอันนี้คือหนึ่งอย่างนะครับ อ่ะต่อมาครับผมเราจะมาพูดในส่วนของการเซตละครับผมพี่ครับผมโอ้โหกว่าจะเซตแต่ละอย่างมันมันยุ่งยากวุ่นวายมากครับผมนะให้เรามาที่กระเป๋านะครับผมกดกระเป๋าตรงส่วนนี้มันจะมีการจัดเซต deck อยู่นะครับผมนะ deck ตรงส่วนนี้จะส่งผลครับผมทั้งอุปกรณ์ที่สวมใหญ่สวมใส่อยู่ครับผมกับตัวของ Imagine ที่เราสวมใส่อยู่ด้วยนะครับสมมติถ้าเกิดผมเป็นเซตไฟล้วนนะครับผมนะปุ๊บ อ่ะนะครับผมนะแล้วเกิดผมเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับผมเป็นธาตุไฟนะครับผมนะอ่ะตัวนี้ผมมีไฟสีดาวใช่ไหมผมเซตไฟสามดาวนะครับติดตั้งตรงส่วนนี้ครับ อ่ะ ทีนี้ครับผมนะเซตหนึ่งของผมนะครับผมนะก็จะกลายเป็นไฟล้วนนะครับผมนะผมเซต Imagine เป็นธาตุไฟด้วยนะครับผมนะเซตหนึ่งของผมเนี่ยนะครับผมนะก็ตรงส่วนนี้เห็นไหมเวลาผมเจอ monster ธาตุไม้นะครับผมนะผมก็สามารถมี skill ครับผมใส่ได้รัวๆครับผมเพราะผมก็มี Imagine ธาตุไฟสนับสนุนเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดผมไปเจออ่ะ เซต Imagine ครับผมตรงส่วนนี้ก็จะติดไปด้วยนะครับผมนะ Imagine จะเป็นเซตหนึ่งเหมือนกันเห็นไหมครับถ้าเกิดผมเซตเป็นธาตุสองนะครับผมธาตุสองเป็นธาตุน้ำนะครับอาวุธผมก็จะเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำตามไปด้วยนะครับเห็นไหม อ่ะเห็นไหมครับผมว่าไม่ใช่ไฟสองละเพราะว่าอุปกรณ์ผมตอนนี้กลายเป็นเซตสองแล้วเช่นเดียวกันนะครับนะ อ่าดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะเซตครับผมนะสมมติอ่ะ ธาตุช่องแรกครับผมตีเป็นธาตุไฟใช่ไหมครับผม อันที่สองเป็นธาตุน้ำนะครับผมนะอันที่สามก็เป็นธาตุดินนะครับผมนะถ้าเกิดใครมีธาตุดินเยอะๆนะครับผมนะก็โอเคแต่ผมมีธาตุดินแค่เดียวอ่ะธาตุดินนะครับผมเราก็เซตไว้นะครับดินหนึ่งนะครับผมนะแต่ผมมีดินอาวุธแค่อันเดียวผมก็เอาแค่นี้นะครับผมที่เหลือก็เป็นอะไรก็ได้นะครับ อ่าโอเคนะครับและเช่นเดียวกันนะครับผมเซตที่สามนะครับเราก็ต้องไปเซต Imagine นะครับผมนะเป็นธาตุดินด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวไปผม Imagine ธาตุดินนะครับผมนะก็เซตไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดใครมีตัวอื่นที่ดีกว่านี้ครับผมนะก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับผมสุดท้ายนะครับผมนะก็คือการเซต skill นะครับ เพราะว่าแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเซต skill ใหม่หมดเลยด้วยนะครับ อ่า อ่าโอเคนะครับเซต skill ให้เรียบร้อยนะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กดผิดกดผิดไวไปนิดนึง อ่าโอเคนะครับ อ่าทีนี้ครับผมเราก็จะสามารถเลือกตีได้แล้วครับผมเฮ้ยเราตีธาตุธาตุไฟอ่าตีธาตุไฟปุ๊บเราก็กดคลิกครับผมเป็นเซตธาตุน้ำเลือกเซตที่สอง อ่าทีนี้เราก็สามารถเป็นธาตุน้ำทันทีครับผมเราก็สามารถจะตีบอสหรือตีศัตรูได้ง่ายขึ้นนะครับจบบอสได้ง่ายขึ้นสมมติถ้าเกิดรอบหน้าเราไปเจอธาตุไฟนะครับผมอ่าธาตุไฟปุ๊บเราก็เปลี่ยนเป็นเซตธาตุน้ำรอบอีกทีหนึ่งเราเจอธาตุไม้นะครับผมนะอ่าเราจะเจอธาตุน้ำเราก็สามารถเป็นเซตธาตุไม้นะครับผมนะก็เซตสามมานะครับผมนะแค่นี้เท่านั้นครับผมแล้วเราก็ทำการสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผมนะเพื่อความเหมาะสมในการโจมตีนะครับผมนะเจอธาตุแสงอาจจะเซตธาตุมืดนะครับผมเจอธาตุมืดจะเซตธาตุแสงแล้วผมนะแค่นี้ก็จะช่วยได้เยอะแล้วครับผมในส่วนของการเอาตัวรอดนะครับผมนะอ่าอาจจะมีเซตพิเศษครับผมนะเป็นเซตสามัญนะครับผมนะประมาณว่าขี้เกียจคิดครับผมนะเป็นเซตสามัญแบบใส่ครบสามธาตุเลยอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะแต่ผมรับประกันได้เลยว่าการจัดเซตแบบนี้ครับผมจะช่วยให้เราเนี่ยฟาร์มได้ง่ายขึ้นไวขึ้นเพิ่ม damage ได้ขึ้นแน่นอนนะครับอ่ะโอเคครับผมวันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดไลค์ฝากกดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ